สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสานซี่ล้อหลัง หรือดุมหลังนะฮะ ซี่ลวดที่ใช้เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ด ที่เอาไว้สานดุมหลังนะ จับสี่ จับสี่หรือว่าสานสี่เนี่ยแหละ ใช้เบอร์หนึ่งห้าเจ็ด ผมใช้ซี่ลวดเป็นของ คาซิโต้เนาะ สั่งจาก Lazada คู่ละสองร้อยรวมส่ง โอเคนะครับ ก็จะเป็นหมุดสีทอง ซี่ลวดสีดำนะ ผมว่าสวยนะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อ่า ทีนี้ อันดับแรกนะครับ ซี่ลวดเรามีสองแบบนะ เห็นไหมครับ แบบ หัว สี่สิบห้า แล้วก็หัว เก้าสิบ หรือบางคนเรียกว่าไอ้ตัวนี้นี่หัวสั้น ตัวนี้ หัวยาว เห็นไหมครับทุกท่าน โอเค อันดับแรกเราก็ เอาดุมมาเลย เราจะ ร้อยตัวไหนก่อนก็ได้ แต่ผมจะร้อยเป็นหัว สี่สิบห้า หรือหัวสั้นก่อนนะ หัว สี่สิบห้า เนี่ยเราจะร้อยในลักษณะนี้ ก็คือแทงลงไป ตรงๆ อย่างนี้ <coughs> ให้เราแทงลงไปตรงๆอย่างนี้ เราจะเอาไปลงคือแทงลงไปรูเว้นรูนะ รูเว้นรู คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจ สำหรับมือใหม่ หรือมือเก่าแล้ว ก็ได้นะครับ ผมจะไม่พูดภาษาช่างอะไรนะ ผมจะใช้ภาษาบ้านๆ จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ โอเค เราร้อยฝั่งนี้เสร็จกันการที่แบบ จะจับซี่ลวดมาร้อยผิดเส้นผิดเบอร์เนาะ แล้วก็พลิก แล้วก็พลิกมาร้อยฝั่งนี้ เหมือนกันครับ เอารูไหนก่อนก็ได้ จับยัดลงไปเลย ทำไมไม่ลงล่ะ โอเค แล้วก็ ร้อย รูเว้นรูเหมือนเดิม เหมือนฝั่งเดิม ไอ้รูที่เว้นเราจะเอาไว้ไปใส่หัว เก้าสิบ หรือว่าไอ้ตัวหัวยาวนะครับ เราก็ร้อยรูเว้นรูเหมือนเดิม ทำแรงก็ไม่ได้ครับ มันเป็นดุมพ่นสีเนาะ เดี๋ยวผมไปขูด รู้สึกว่าไอ้ดุมไอ้ไอ้ซี่ที่ ที่เป็นสีนี้รู้สึกว่า แท่งมันจะหนากว่าปกตินิดนึงฮะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะเอาไอ้ตัว เราขอปรับมุมกล้องก่อนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวหัวเก้าสิบนะ หรือหัวยาวเนี่ยมาร้อย รูที่ว่าง โดยเราจะสอด เราจะร้อยตัวที่อยู่ใต้ก่อนก็คือโดยการสอดลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันแทงตรงๆไม่ลงครับ มันต้องอันนี้สักหน่อย โอ้ขออภัยครับ ขออภัย ครับ ให้เราแทงลงตรงๆอย่างนี้นะฮะ โอเค ฝั่งนี้หมดแล้ว ก็เราก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมา แล้วก็แทงลงไปเหมือนเดิม แทงลงไปรูข้างใต้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็มา จัดนะ แล้วก็รวบก่อนเพื่อความสะดวกในการที่เราจะวาง แล้วก็รวบมันอย่างนี้ก่อน รวบให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็วางลง ทีนี้เราก็มา จัดฮะ ทีนี้เราก็มาจัด จัดตำแหน่งก่อน ทั้งบนทั้งล่างเลย จัด เรียงก่อน เราจะสานจับสี่นะ ทีนี้การที่เราจะสานจับสี่เนี่ย เราจะนับอย่างนี้ก็คือ เราจะเอาตัวบนเนี่ย กับตัวล่างเนี่ย ไขว้กันอย่างนี้นะ ก็คือนับอย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะมาไขว้กันอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ ก็คือ เขาเรียกว่าจับสี่ ทีนี้ผมจะ พูดให้ฟังอย่างนี้ เราจะดูกระดาษนี้ก่อน ในชุดล้อเราเนี่ย สมมุติอันนี้เป็นขอบล้อนะ เป็นหน้า เป็นหน้าขอบล้อนะ มันจะมีรู รูที่เอาไว้ร้อยซี่เนี่ย มันจะเป็นรูชุดบนกับรูชุดล่าง ซึ่ง เราสานซี่ชุดบนเนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยนี่เขาเรียกว่าซี่ชุดบนเนี่ยเราก็ต้องสานในรูที่ร้อยลงไปในรูชุดบน เราจะร้อยในรูที่มันหันหน้าเข้าหากัน มันจะมีรูหนึ่ง สอง แล้วก็มีรูข้างๆไปต่อไปเรื่อยๆอีก ต่อไปเรื่อยๆอีก ที่เป็นคู่กันนะ แต่ว่าเราจะสานใน ร้อยเข้าไปในรูที่มันหันหน้าเข้าหากัน เราจะไม่ร้อยรูที่มันหันหลังเข้าหากัน ซึ่งเราจับวงล้อมาดูเราจะรู้ เนี่ยวงล้อ เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอกเนี่ย อันนี้รู ชุดบน อันนี้รูชุดล่าง นะครับ รูชุดบนเนี่ย มันจะหันหน้าเข้าหากันเนี่ย ไอตัว อันเนี้ยมันจะหันหลังเข้าหากัน อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นชุดบนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชุดบนเหมือนกัน แต่มันจะหันหลังเข้าหากัน ลองจับดูจะรู้ครับ มันจะบังคับหรอก เวลาเราจะร้อยซี่เข้าไปมันจะบังคับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาจัด เราจะมาจัดไอ้ ซี่ที่เราจะร้อยก่อน เราจะร้อยก็คือจับสีใช่ไหม เหมือนที่ผมว่า ทีนี้ผมจะเอา ไอ้ตัวที่อยู่ล่างเนี่ย เอาเป็น center ตัวที่อยู่ล่างเป็น center เราจะเอาไอ้ตัวนี้นี่ เราจะร้อยไป ซ้าย หรือไปทางขวาก่อนก็ได้ ผมจะร้อยไปทาง ขวาก่อน ถ้าจะร้อยไปทางขวาใช่ไหม แล้วก็หมุนดุมหน่อย ถ้าร้อยไปทางขวาเนี่ย เราจะนับมาทางขวา ตัวที่สี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่สี่คือตัวนี้นะ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย เราจะไขว้กันอย่างนี้ ให้เอาตัวที่หนึ่งอยู่ล่าง ตัวที่สี่อยู่ข้างบน อย่างนี้ แล้วทีนี้คือตามหลักเราจะร้อยร้อยอย่างนี้ใช่ไหมเราจะไขว้กันอย่างนี้เนาะ แล้วมันจะติดไอ้ตัวนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเรา ยึด ยึดหัวซี่ไปก่อนเนี่ยมันจะติดไอ้ตัวนี้ที่เราจะต้องเอากลับไปทางนู้นน่ะเอากลับไปทางซ้ายเนี่ยมันจะติดมันจะออกไม่ได้ ฉะนั้นให้เราจัดอย่างนี้ก็คือ ไอ้ตัวแรกเนี่ย หรือตัวที่อยู่ใต้เนี่ยเราจะหันมันมาทางขวาหมด และให้มันอยู่ข้างล่าง ตัวบน ส่วนตัวบน ที่เป็นชุดที่เป็นซี่ที่อยู่ตัวบนเนี่ยเราจะหันไปทางซ้ายหมดไปทางซ้ายมือหมด โดยให้มันอยู่บนตัวล่าง เราจะหันอย่างนี้เลยครับเราก็จัดเลย หันแบบนี้ก่อนเลยเพื่อความสะดวก ทีนี้ตัวล่างเราเนี่ยตัวล่างเนี่ย ตัวล่างเนี่ยเราจะหันไปทางขวาหมด แล้วก็หันไปทางขวาหมดทุกตัวเลยตัวล่าง เพื่อไม่ให้มันมาทับเวลาเรา ร้อยหัวซี่เข้าไปแล้ว มันจะได้ไม่ต้องมาแก้รอบสอง โอเคครับทีนี้เรามาเริ่มกันเราเอาวงล้อมา พอจะเข้าใจไหมฮะ อ่ะเราเอาวงล้อมา ปึ๊บ อ่าเหมือนผมบอก เราจะยึด ตัวล่างก่อน เราจะยึดตัวล่างก่อนนะตัวล่างคือตัวนี้นะ ตัวนี้เราก็นับมาเลยตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่สี่เราจะมาไขว้กันอย่างนี้ทีนี้ ผมจะไม่บอกว่าต้องไปสานรูไหนก่อน ต้องไปสานที่เป็นสานรูไอ้ ที่เป็นรู ที่เป็นรูที่มันอยู่เขาเรียกว่าอะไรรูหัวจุบลมก่อนผมจะไม่ว่าอย่างนี้ ผมจะให้ตามที่เราสะดวกเลยตามที่เราถนัดเราอยากสานรูไหนก่อนก็ได้ ผมจะบอกอย่างนี้ โดยที่เราหันหารูก็คือเหมือนที่ผมบอกตามนี่เลย เราหันหารูชุดบนก่อนที่มันหันหน้าเข้าหากันก่อน หารูชุดบนก็คือนี่แหละ เพื่อที่จะมา ยึดสองตัวนี้ก่อน แล้วก็หันดุมหานะหันไอ้หันวงล้อหา พอเราได้แล้วเราก็ ยึดหัวไว้ก่อนเลย ยึดไว้ก่อนเอาพออยู่ก่อน ทีนี้ในการสานเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าเรายึดถูกต้อง ก็คือ เหมือนผมบอกอะ ก็คือเหมือนผมบอกคือ มันจะมีรูชุดบนกับรูชุดล่าง อ่าเราจะสานก็คือรูเว้นรูล่างแล้วก็มาสานรูบนก็คือสองคู่นี้ถ้าเราดูในวงล้อใช่ไหม เราจะเห็นว่าเป็นรูสานรูเว้นรูแล้วก็สานรูเว้นรู การที่เว้นก็คือเว้นรูชุดล่างนั่นแหละ ไม่ใช่เว้นรูชุดบนนะเว้นรูชุดล่าง ชุดล่างก็สำหรับสานซี่ชุดล่างของเราเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้คือซี่ชุดบนนะ โอเคไหมครับ เรามาต่อกันเลย ขยับล้อสักหน่อยพอมันเข้าที่เข้าทางนะ ก็ เหมือนผมว่าทีนี้ก็คือ เราได้ไปหนึ่งคู่แล้วคือคู่นี้คู่นี้เราได้แล้วต่อไป ก็จะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้ ก็คือต่อจากตัวนี้ใช่ไหม เรานับมาไอตัวที่หนึ่งสอง สามสี่ เรานับมาตัวที่ สี่ สี่กับหนึ่งมันจะไขว้กันเสร็จปุ๊บ เราก็จับไอตัวที่สามมาโดยนับคือตัวหนึ่งตัวสองตัวที่สามตัวที่สามคือตัวนี้ เราจับตัวนี้มาเรานับตัวที่สามเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่เอาตัวที่สี่มาไขว้แล้วก็ ยึด โอเค ทีนี้เราได้มา สองคู่ละ เราได้มาสองคู่แล้ว ต่อไปก็ เหมือนผมว่าแหละ เราสานคู่นี้เนาะเราสานคู่นี้เสร็จ หนึ่งสองสามนับมาตัวที่สามก็จับตัวที่สามมา ตัวที่สามเรานับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ก็เอาตัวที่สี่มาไขว้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้า เวลาเรา เวลาเราจะ สานซี่เข้าไปเนี่ยแล้วมันติดมันขัดเนี่ยให้เราขยับดุมขยับล้อหน่อยเพราะว่าซี่มันก็ไปงัดอยู่อย่างเงี้ย เราขยับดุมขยับล้อหน่อยมันก็จะตรงร่องตรงรอย นะครับไม่ยากไม่ยาก เป็นพื้นฐาน <coughs> ต่อไปก็เหมือนผมว่านะ นับใหม่ครับ คู่นี้ที่เราสานคู่นี้ นับตัวแรกเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม จับตัวที่สามมา ตัวที่สามนับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวที่สี่มาไขว้อย่างนี้ แล้วก็หารูยึดบอกย้ำอีกครั้งนะครับ ซี่ลวดที่ใช้สานล้อหลังเนี่ย นิยมเป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดนะ หนึ่งห้าเจ็ดจับสี่ แต่ผมยังไม่เคยเอาหนึ่งแปดสี่มาสานล้อหลังและจับหกนะ เดี๋ยวจะลองดู ลองทำคลิปดู ผมว่าหัวน็อตน่าจะโผล่นะ เอ้ย หัวซี่น่าจะโผล่นะ แต่คิดว่าในความแข็งแรงคงจะแข็งแรงแหละ แต่น่าจะโผล่หัวซี่นะ เอาใหม่ครับ นับใหม่ คู่นี้ตัวแรกเรานับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ก็นับมาหนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามเราก็จับไว้ ตัวที่สามเรานับเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวที่สี่มาไขว้ ไขว้บนนะครับ อย่าไขว้ล่างนะ เราจะไขว้ล่างไม่ได้ ต้องไขว้บนนะครับ ถ้าไขว้ล่างเนี่ย เวลาเราไปยัดใส่ล้อเนี่ย มันจะงัด ไอ้ตัวล่างเนี่ยมันจะงัด มันจะงัดกับตัวบนนะ ไม่ได้นะครับ มันผิดต้องอย่างนี้ ถ้าเราไขว้กันแบบนี้ถูก แล้วมันจะเป็นอิสระ เหมือนมันจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ ตัวต่อไปเราก็ทำเหมือนกันเลย เหมือนที่ผมพานับนั่นแหละ เหมือนกันเลย คลิปอาจจะยาวกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่เพื่อความที่เราจะแบบเข้าใจกันง่ายๆเนาะ จะได้เข้าใจง่าย ไม่งง สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสาน แต่ถ้าสำหรับมือเก่าแล้วมันก็ง่ายแหละครับ ไม่ว่ากัน แต่นี่สำหรับมือใหม่เนาะ ที่อยากจะสานล้อเองแล้วค่อยไปให้ร้านเขาตั้งซี่ลวดให้หรือ จะตั้งซี่ลวดเอง นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอก เวลาเราสานเนี่ย ถ้าเวลาถ้าเราสานถูกเนี่ย สังเกตดู เอ่อ เราจะสานเนี่ย ถ้าเราสานถูกเนี่ย มันจะสานรูเว้นรู ก็คือเว้นรูล่างนะ แล้วก็สาน แล้วก็เว้นรูล่าง ไอ้พวกรูที่เว้นนี่คือรูชุดล่าง ตามภาพเนี่ย ตามภาพนี้เลย ก็คือรูชุดล่างเนี่ย เราสานคู่นี้ใช่ไหม เราก็จะเว้นรูนี้คือรูชุดล่างเนี่ยแหละ เห็นไหมครับ ตามวงล้อ โอเคนะครับ ต่อไปก็พลิก ด้าน พลิกด้านทีนี้ กลับลงมา เหมือนเดิมครับ เหมือนที่ผมบอกเหมือนเดิม ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้ตัวแรกเนี่ยคือไอ้ตัวที่อยู่ใต้เนี่ยที่เราให้เป็นตัว center เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะไปทางซ้ายหรือทางขวา ไม่ยากครับ เราลองนับไปก่อนเลย นับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่สี่ เราลองเอามาไขว้กันดู เราลองเอามาไขว้กันดู เอามาไขว้กันแล้วลองหมุนหาใส่รูดู เราลองหมุนหาใส่รูดู ถ้า ถ้ามันไปโดนรูชุดไหน ที่แบบว่าไอ้หัวน็อตเนี่ย หัวซี่เนี่ย มันจะ อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ย เราลอง ไขว้แล้วลองวางทาบดู ถ้าหัวซี่เนี่ย มันไปโดนรูชุดไหน แล้วรูชุดนั้นเนี่ย แล้วรูชุดนั้นเนี่ย มันไม่ได้หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ มันไม่ได้หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ นั่นแสดงว่าผิด ถ้าไปโดนรูชุดไหนที่มันหันหลังเข้าหากันแบบนี้นี่คือผิดนะครับ ถ้าหันถ้าเราไปทาบดูเนี่ยเหมือนเหมือนผมเนี่ยเห็นไหม เหมือนผมเนี่ย เอาซี่มาทาบดูเนี่ยโดยให้ระนาบมันระนาบเดียวกันนี่หัวซี่มันระนาบเดียวกันเนี่ย แล้วมาโดนรูชุดไหนเนี่ยถ้ามันหันหลังใส่กันเนี่ยแบบเนี้ยคือผิด ต้องให้หันหน้าเข้าหากันนะครับถึงจะถูก แต่ของผมนี่คือไปโดนรูชุดที่มันหันหน้าเข้าหากันน่ะนี่คือถูกแล้วก็ ทำการยึดเลย ยึดไว้ก่อน เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูทีนี้เรายึดเสร็จแล้วคู่นี้คู่แรกของ รูชุดชุดล่าง แต่ว่าตอนนี้เรากลับ กลับล้อขึ้นมาสานไปรูชุดบนนะผมก็จะพูดไปรูชุดบน เพราะว่ารูชุดล่างเราได้เราได้สานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เรามาดูนี่ก่อนก็คือ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันจะหันไปทางซ้ายหมดใช่ไหมให้เราจัดซี่ โดยหันตัวบนเนี่ยไปทางซ้ายให้หมด เพื่อความง่ายในการที่เราจะมาจับสาน นะให้เราหันมาทางซ้ายให้หมด ส่วนไอ้ซี่ตัวล่างเนี่ย มันจะหันไปทางขวาหมดก็ให้เราจัดเหมือนกันจัด หันให้มันไปทางขวาหมดทั้งวง เพื่อความง่ายแล้วก็เวลาเราสานเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบมาแก้ออกเวลาบางทีมันงัดกันอยู่เนี่ย เราต้องเรายึดหัวไปแล้วนี่เราก็จะได้มาแก้หัวออก เพื่อให้เพื่อให้เราสามารถดึงซี่กลับคืนมาเนี่ย บางทีมันงัดกันอยู่เนี่ย ผมก็เลยเอาอย่างนี้ให้มันง่ายต่อการที่เราจะสานก็คือ เราจัดก่อนเลย เราก็จะได้รู้แนวด้วยว่ามันจะเป็นแนวนี้ นะครับมันจะเป็นแนวนี้ ทีนี้เราได้ คู่นี้แล้ว เราก็จัดการสานต่อเลย เอาตัวนี้ทีนี้ คู่นี้เป็น คู่แรกใช่ไหมเรานับตัวเลยเป็นตัวที่หนึ่งสองสาม เราจับตัวที่สามไว้ ตัวที่สาม เราก็นับไปเลยตัวที่ เรานับตัวที่สามเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ เป็นตัวที่สองสามสี่เราตัวที่สี่เนี่ย มาไขว้ตัว ที่หนึ่งที่เรานับไว้ที่เราจับไว้แล้วก็ยึด โอเคครับ ทีนี้ ตัวนี้ครับก็ขออภัยเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลย หลังจากที่ผมสานเสร็จหมดแล้วก็จะได้มา แบบนี้นะครับ <coughs> เราจะได้มาแบบนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้ การที่เราเราก็มาเช็คดูว่า เราสานถูกไหม โดยเราดูการไขว้ของซี่นะครับ เราดูการไขว้ของซี่เราต้องดูว่า มันไขว้เหมือนกันไหมแต่ละซี่ ไล่เป็นชุดก่อนเอาชุดชุดนี้ก่อน ดูการไขว้ของซี่ว่ามันไขว้ถูกไหม ข้างหลังก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับ ดูว่ามันไขว้ถูกไหม การไขว้ ของแต่ละชุด ถ้ามันถูกแล้วก็โอเคครับ ครับก็จะประมาณนี้นะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับหวังว่าทุกท่านคงจะ นำไป สานได้ ไม่ยากครับลองทำดูลองผิดลองถูกดู แล้วมันก็จะได้เอง โอเคครับสวัสดีครับ